คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ อาจจะยังเก้ๆกังๆอยู่บ้าง เวลาอุ้มลูก เรามาเรียนรู้ท่าในการอุ้มลูกให้ได้รับความปลอดภัยกันก่อนนะครับ ท่าแนบลำตัว ให้ลำตัวเด็กอยู่บนแขน ใช้มือประคองที่ศีรษะ ท่านี้ใช้สำหรับให้นม เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เพื่อจะได้ไม่ต้องอุ้มลูกใกล้แผลผ่าตัด ท่าไกวเปล ให้แขนข้างหนึ่งอยู่ใต้คอ ศีรษะวางบริเวณข้อศอก แขนอีกข้างหนึ่งประคองบริเวณหลังและขา ท่าอุ้มพาดบ่า วางเด็กบนบ่า แขนหนึ่งประคองคอ แขนอีกข้างหนึ่งประคองลำตัวและก้น การห่อตัวลูกรัก สมัยนี้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนิยมให้ลูกอยู่ในที่ที่มีเครื่องปรับอากาศ จึงต้องระวังความหนาวเย็นนะครับ เพราะลูกยังเล็กอยู่และจะหนาวง่าย และหากต้องพาลูกออกไปนอกบ้าน ระวังอย่าห่อผ้ามากหรือน้อยเกินไป ควรห่อผ้าแค่เพื่อให้ความอบอุ่น แต่ไม่ต้องร้อนจนเหงื่อออก การนอน เด็กทารกจะนอนหลับวันละประมาณ 12-20 ชั่วโมงต่อวัน และจะค่อยๆลดลงช่วง 6 เดือนแรก ฟูกที่นอนควรเรียบตึงไม่นุ่มจนเกินไป เตียงเด็กไม่ควรมีข้าวของอื่น ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา หมอน หมอนข้าง ของเล่นที่อ่อนนุ่ม เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ปิดจมูกเด็กทำให้ขาดอากาศหายใจ ท่านอน ทารกควรนอนในท่าหงาย หรือจะนอนตะแคง หรือนอนคว่ำก็ได้ แต่ต้องระวังไม่ให้ฟูกปิดทับจมูกเด็ก ห้องควรจะเงียบไฟสลัว คุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกนอนหลับได้เองบนเตียง ไม่อุ้มจนหลับแล้วจึงนำมาที่เตียง เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้การนอนหลับ